เอาละสวัสดีทุกท่านนะวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะวันนี้ผมมาที่ทุน50นะตอนนี้ผมเลือกห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะลูกนี้ผมขอตัดมาปิงปองเลยนะครับห้องนี้เป็นห้อง2ตัดนะฮะ จากเขาไพ่นะครับแต่ว่าติดเสมอเยอะมากไพ่คู่เขาเยอะมากครับรอบนี้ผมขอวัดไปที่น้ำเงินนะฮะ เพราะว่าต้องโยนปิงปองก่อนเลยนะครับไม้แรกเราจะได้ไหมแล้วเปิดมาดิป๊อก9เลยครับแต่ไม้นี้ก็เสี่ยงอยู่นะครับการที่เล่นแบบอย่างนี้นะเพราะว่าจริงๆจะเอาชัวร์เราต้องรอขึ้นไป2ตัวแล้วค่อยตัดนะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมจะโยนปิงปองไปก่อนแล้วสำหรับลูกนี้นะครับ พูดถึงแล้วมองไปที่ตารางฮ่องกงเนี่ยมีน้ำเงิน2ตัวมีทีขั้นนะครับ ผมมองว่านะฮะ เป็นน้ำเงินนะครับลูกนี้ผมขอใส่น้ำเงินเลยแล้วกัน นะครับ อ่ะน้ำเงินก็ยังมีโอกาสขึ้นคู่อยู่นะครับแต่ว่าสำหรับการเล่นทุนน้อยเนี่ยมันก็ต้อง วัดใจกันอยู่นะครับ แล้วเปิดเลยไหมจังหวะนี้ เชื่อฮ่องกงนะหมายนี้เฮ้ย แล้ว อะไร โอเคครับป๊อก8นะครับผม กิน6แต้มผมคิดว่ายกนะเมื่อกี้คิดว่าเสมอนะครับเห็นดอกไม่ชัดนะ มาแล้วครับไวๆเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะวันนี้ผมจะขอ ไปสุดเลยนะครับดูว่าจะได้ไปได้ถึงเท่าไหร่เนี่ย หลักหมื่นแล้วกันสำหรับลูกนี้ครับ ปิงปองฮ่องกงนะผมขอ โยนไปที่น้ำเงินนะครับเพราะว่าขอเมื่อกี้เราเชื่อฮ่องกงไปแล้วนะ แต่ว่าตามเขาสากลนะไม่น่าเล่นนะครับแต่ผม มั่นใจว่าต้องได้แล้ว ได้ไหม ได้อุ้ย อุ้ยโอ้แล้วป๊อกครับผม อันนี้ คิดไวๆนะมัวแต่พูดไปด้วยนะครับผมดูแต่ฮ่องกงแล้วผมก็ใส่เลยลืมดูว่าสากลนี่มันไม่เคยขึ้น3ตัวนะ แล้วก็มาได้นะ โอ้โห งงใจนะถ้าเรามองละเอียดอีกนิดผมอาจจะเสียแล้วนะสำหรับมาเมื่อกี้อะมาลูกนี้ครับ มีน้ำเงินมีแดงมีทีนะครับผมขอโยนไปที่แดงนะ ยังไงก็ต้องตัดนะครับตัวนี้ ผมมองว่าห้องนี้ยังเป็นเขา2ตัดนะครับอาจจะมีตัวแหลมแบบ3ตัวอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะก็เดี๋ยวขอลองวัดดูแล้วกันนะครับไม้นี้ว่าจะได้ไหม แล้วเปิดมา อุ้ย โอ้โหต่ำเลยฮะ เอ้า ลดแต้มเลยฮะอย่างงี้เรียบร้อยโอ้โหแล้วเป็นเข้า9หลังเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้โห แต่ห้องนี้จริงๆเรามองเป็นเขา2ตัดก็ได้นะครับ ไม่ต้องมองตัวที่3นะตราบใดที่เกิดว่ายังไม่มีตัวที่4ขึ้นมาหรือมังกรขึ้นมานะครับ ผมจะมองเป็น2ตัดนะครับจะมองอย่างนี้นะ แต่บางทีอาจจะเล่นแปลกๆนะก็ดูกันว่าผมใช้เทคนิคไหนวิเคราะห์ตรงไหนแล้วกันนะ มา ขยับมาที่780แล้วครับไวๆนะ แล้ว สำหรับลูกนี้นะผมเห็นว่าตารางฮ่องกงมีแดงน้ำเงินน้ำเงิน ลูกนี้นะครับ ผม ให้เลยครับไปที่แดงแล้วกัน เอาแดงปิดหัวปิดท้ายเลยนะ มา ดูกันว่าจะได้ไหมครับอันนี้ผมใช้ การดูฮ่องกงอย่างเดียวนะตอนนี้เลยนะครับแต่ว่าก็ดูควบไปด้วยนะแต่ว่าถ้าจะถามว่าเชื่ออะไรก็เชื่อฮ่องกงอยู่นะครับ แล้วตัวนี้ครับเปิดมาเป็น9แล้วป๊อกเลยปะโอ้โหชิบหายละ โอ้โหต่ำเตี้ยเรี่ยดินแล้ว เอ้า เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับโอ้โหดึงขึ้นมาแบบนี้ คิดว่าได้ปิดคลิปแล้วนะครับจุดนี้นะฮะ 1,521 แล้วครับจังหวะนี้ มาเรื่อยๆกันแล้วครับ ลูกนี้นะมีที2ตัวนะครับผมต้องหันไปดูทางตารางห้องตารางสากลนะครับว่า ไปทางไหนดีผมว่าอย่างที่บอกนะครับ2ตัดผมให้ไปที่น้ำเงินแล้วกัน ผมเชื่อว่าตัวนี้ต้องตัดแหละนะฮะ เพราะอย่างที่บอกว่า ผมมองเนี่ยก็คือเป็นลูก2ตัดแล้วเปิดมาเนี่ยมัวมากแล้ว มานี่เฮ้ย ป๊อก8ครับผม เนี่ยไม่อยากจะแอคอะไรเลยนะครับถ้าเสียก็อีกคำพูดหนึ่งนะ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงกันไปครับสำหรับ ลูกนี้นะฮะ สากลเชื่อได้นะครับค่อนข้างเชื่อได้ว่าเป็น2ตัดนะครับ ไม้นี้ อย่างที่บอกนะฮะ ว่าควรเล่น ปิงปองนะครับ ผมขอวัดปิงปองแล้วกันตัวนี้นะฮะ อันนี้ตารางสากลมันต้องไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูเลยว่าได้ไม่ได้นะแล้ว โหแต้มต่ำกันมากครับบอดไป บอดไปอ้าว2แต้มนี้เราไม่ต้องจั่วแล้วครับกินเลยครับดอกนี้ มาแล้ว 5,931 ครับจาก50แป๊บเดียวนั้นนะ แป๊บเดียวจริงๆถ้าคุณมีดวงมามีเทคนิคมาเนี่ยนะครับ ทำกำไรจาก เกมนี้ไม่ยากเลยนะ แล้ว ดอกนี้นะมีทีขั้นอีกแล้วครับ ผมคิดว่าผมจะเทที่แดงแล้วกันนะครับ แดงขึ้นตัวคู่เยอะนะครับโยนไปโอ้โห ตั้งตันไว้ 5,000 เนี่ยตั้งใจจะเทเลยนะครับดอกนี้ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวปรับก่อนโอเคแล้วเอ้ย อ้าว7แต้มผมว่าสวยๆแล้วปะ สวยๆแล้วปะ เรียบร้อยครับ player board ไปเลยครับสำหรับลูกนี้นะฮะ 1681 ภายใน6นาทีครับ มา แต่ผมขอไปต่อนะจังหวะนี้ ลูกนี้เหรอ เป็นปิงปองฮ่องกงนะครับ แล้วทางสากลเนี่ย ขึ้นตัวคู่มาแล้วนะ ผมคิดว่าลูกนี้ผม ให้ไปที่แดงแล้วกันนะ ผมตามปิงปองฮ่องกงแล้วกัน มา อันนี้ลูกนี้ก็ต้องวัดนะครับ ว่าแดงจะขึ้น3ตัวให้ผมไหมนะครับ แล้ว อ้าว ป๊อกเลยครับ เรียบร้อยครับไม้นี้ บวกมาอีก 9,500 ครับ Go to the moon แล้ว จังหวะนี้นะครับ 21,181 บาทนะครับ อ่ะ ไม้นี้นะครับ คิดไม่ตกเลยนะ ไม้นี้ มีทีขั้นแดง2ฝั่งเลยนะครับ แล้ว ขึ้น3ตัวแล้ว ไม้นี้ผมยังไม่เล่นดีกว่านะครับ ขอยังไม่เล่นแล้วกันนะ จะดูว่าแดงมันจะไหลหรือเปล่า หรือว่า มันจะตัดเลยครับไม้นี้นะ ผมขอดูเขาก่อนแล้ว แดงมา7แต้ม อ่ะ แล้วเป็นแดงครับ แดงขึ้น4ตัวแล้วลูกนี้เนี่ย โชคดีที่ไม่เล่นนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเนี่ย ผมไปมองตารางฮ่องกงไง มันไม่น่าเล่นนะครับ มันมีแดงมา2ตัวนะครับ ก็เลยว่า ขอดูแล้วกันนะ สำหรับลูกนี้นะครับ มีน้ำเงินน้ำเงินแดงมา แต่ว่าผมชอบมังกรนะ ผมขอใส่ตามมังกรดูแล้วกันไม้นี้นะ ยัดไปเต็มๆ10,000นะครับ ตอนนี้อั้นละ ลิมิตเราอยู่ที่ 10,000 นะครับ ต่อไม้ ไป ตามมังกรดูครับ ว่ายังไงนะ ลูกนี้ ถ้ามันขึ้นยาวก็คงจะยาวเลยหรือเปล่า ก็ขอดูก่อนแล้วเปิดมาไม่มีแต้ม โห ไม่มีแต้มเลยแล้วอะไร โอ้โห แล้วโดนครับไม้นี้ โอ้โห มาดีตั้งไกลอยู่นะครับ อ่ะ กลับลงมาที่ 10,000 นะ ดอกนี้นะครับ เป็นตัดไปเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับลูกนี้ผมมองว่า มีทีอีกแหละ ถ้าตามตารางสากลนะ มีน้ำเงินหลุดมาตัวที่แล้ว ผมว่าผมจะขอดูแล้วกันนะ สำหรับลูกนี้ยังไม่เล่นดีกว่านะครับ ขอดูแล้วกัน ขึ้นตารางฮ่องกงใหม่นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดจะให้ผมเล่นผมจะเล่นไปที่แดงนะครับ แล้ว ได้ไหม โอ้โห ถ้าเล่นแดงนี่เราโดนเลยนะครับ จังหวะนี้น้ำเงินขึ้นมา เขาไพ่เริ่มแปลกแล้วนะ ตอนนี้ เขาไพ่เปลี่ยนแล้วนะ ไม่ใช่2ตัดแล้วหรือเปล่า อ่ะ มาเดี๋ยวขอลุ้นเอาไม้นี้แล้วกัน พอเงินเยอะมันก็เริ่มคิดหนักเหมือนกันนะ <laughs> ไป เราไปที่แดงแล้วกันครับ ลูกนี้ผมขอ เชื่อว่ายังเป็น2ตัดอยู่นะ ไป ลูกนี้ขอเชื่อแล้วกันครับ ไปด้วยความเชื่อเลยนะ มา 10,000 ครับ ดอกนี้จะได้ไหม โอ้โห ดอกเยอะจัง แล้ว อ่ะ 7แต้มอะ เรียบร้อยดิ เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยครับ 7-4 แต้มครับ มาแล้วครับ กลับมาครับ เกือบหลับกลับมาได้อยู่นะ มา ลูกนี้นะฮะ มา สำหรับเกมนี้นะครับ ได้ไม่ได้ผมจะขอปิดจ็อบเลยนะ มา ไม้นี้นะครับ เล่นแค่10,000เดียวพอ ผมให้ไปที่ คิดว่า ไปที่แดงแล้วกันนะครับ ถ้าเรามองทีเป็นตัวแดง เราก็เป็นแดงได้ครับ ลอกไป โอเค ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยครับ ขึ้น2ตัดนะ ขอตามแล้ว มี6 กินปะ เรียบร้อยครับ โห กดดันจริงๆครับ สำหรับ 50 บาทขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วมัน ดันต่อไม่ไหวจริงๆอะ ผมต้องขอถอนเลยแล้วกันนะ มันทำใจไม่ได้นะ เวลาโดนไม้หมื่นไปเนี่ย นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจ กด Subscribe ไว้ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ